วันก่อนจุใจกันไปแล้วนะคะสำหรับคอนเสิร์ต
ค่ะ
Born Pink in Bangkok
ค่ะ
โอ้โฮ กรี๊ดสนั่น
กรี๊ดสนั่นสาวกแบ็คพิงค์โอ้โหรัก่มากนะคะอย่างน้องลิซ่าเนี่ยตอนนี้นะคะเขามาเมืองไทยใช่ไหม
อืม ใช
อืม
ค่ะ
เราแบบดีใจมากที่แบบว่าน้องได้กลับมาบ้านเราถูกไหม
โอ๊ย เต้าลิซ่าเต้าลิส
น่ารักมากยิ้มหวานมากแล้วก็มาฉายเดี่ยวร่วมงานอีเวนต์แบรนด์ยาสีฟันน้องเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะเมื่อวานนี้นะคะสื่อมวลชนได้รับอนุญาตจากทางงานเข้ามาเก็บภาพน้องลิซ่าแล้วจะขึ้นร่วมกิจกรรมบนเวทีน้องสดใสน่ารักขนาดไหนคุณผู้ชมไปดูกันเลยค่ะ น่ารักคือแบบสวยวันสวยคืนคือมันมันดีไปหมดเลยอ่ะใช่
น่ะเออ ดูแล้วสบายหูสบายตา
ลุคที่น้องมาออกงานเมื่อวานนี้คือดูแล้วก็ยิ้มตามนะ
อืม
ความน่ารักน้องในเกินร้อยอยู่แล้วแต่ว่าออร่าความเป็นสาวเนาะช่วงนี้เนาะน้อง
อืม
จ้ะ
แบบสวยขึ้นมากๆเลย
ค่ะ เออ
น้องลิซ่าบอกว่าช่วงนี้เลยสุดๆไปเลยพี่
ค่ะ
สุดๆไปเลยเราต้องกดไลค์กด love ให้น้องเลยนะน้องมาโชว์ตัวให้สื่อมวลชนได้เก็บภาพก่อนขึ้นเวทีกันด้วยปุ๊บปั๊บนะแล้วช่วงกิจกรรมในอีเวนต์ค่ะต้องบอกว่ามีช็อตน่ารักน่ารักเพียบอีกคุณผู้ชมหลายคนอยากรู้ใช่ไหมปกติน้องลิซ่ามาเรื่องผลงานก็ว่ากันไปอีกเรื่องที่ต้องถามของกิน
อา
อืม
อา
กลับมาไทยรอบเนี้ยน้องลิซ่าอยากกินอะไรมากที่สุดน้องตอบชัดเลยค่ะอยากกินลูกชิ้นทอด
อ๋
เอาอีกแล้ว
อ่าลูกชิ้นมาอีกแล้วนะน้องบอกว่ามารอบเนี้ยยังไม่ได้กินเลยค่ะพี่
อ อืมหิว
แอบอ้อนด้วยว่าลูกชิ้นต้องมาคราวที่แล้วจำได้ใช่ไหมลูกชิ้นยืนกินอุ้ยโด่งดังกันทั่วบุรีรัมย์ไปเลยต้องจัดแล้วนะลูกชิ้นยังไม่ได้กินแต่ว่ารอบนี้กินอะไรไปแล้วรู้ไหมโรตีสายไหมน้อง
ค่ะ อืม
เอาล่ะของโปรด
จัดม้วนเป็นคำใหญ่ๆไปแล้วนะคะอ่ะพูดถึงเรื่องคอนเสิร์ตนิดนึงคอนเสิร์ตสองรอบที่ผ่านมาน้องลิซ่าบอกว่ามีความสุขมากเลยและทุกครั้งที่ได้กลับมาเมืองไทยกลับมาบ้านรู้สึกว่าอบอุ่นกับการต้อนรับจากแฟนคลับเสมอค่ะบอกเลยว่าเหมือนได้กลับมาเจอผู้คนที่แบบหันไปทางไหนเราพูดภาษาเดียวกันเนาะมันคุยกันรู้เรื่องแล้วก็บอกอีกด้วยว่าไม่ว่าตัวน้องเนี่ยจะเดินทางไปอยู่ประเทศไหนไปทำงานที่ไหนสิ่งหนึ่งที่มักได้ยินเสมอก็คือเรื่องของรอยยิ้มคนไทยที่มีให้กับทุกคนทั่วโลกตลอดเลยค่ะน้องลิซ่าก็เลยอวดรอยยิ้มสวยๆน่ารักน่ารักให้แฟนๆได้เก็บภาพกันมาหลายช็อตเลยและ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 บันเทิง
เออ
และ
ไทยรัฐของเรา
ตัวเลขใช่ไหม
รวมถึงแฟนรายการของเราชอบมากก็คือตัวเลขหลายคนบอกน้องลิซ่าเนี่ยนะเกี่ยวอะไรกับตัวเลข
เออ มาจากไหนอะ เออเลขมาจากไหนเออ
คืออย่างนี้ในงานเนี่ยเขามีคำถามบอกว่าเลขนำโชคตัวเลขที่น้องลิซ่าชอบเป็นเลขอะไร
อุ๊ย ชอบ
บอกทางบ้านแล้วก็แฟนคลับไว้ตรงนี้เลยน้องลิซ่ามีเลขนำโชคถึงสองตัวด้วยกันจะเป็นเลขอะไรนั้นไปฟังเลยค่ะ
อืม
เจ็ดค่ะ เจ็ด
ถามได้ไหมว่าเพราะอะไรครับ
เพราะหนูเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ด
อ่า
เจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปด
เบอร์หนูมีเจ็ดกับแปด
เฮ้ย
เลขเจ็ดมาจากวันเกิดส่วนเลขแปดมันอยู่ในเบอร์มือถือไงอุ๊ยตายแล้วเบอร์หนูมีเจ็ดกับแปดอุ๊ยหลุดพูดอะไรไปหรือเปล่าเออมาแค่สองตัวเองแฟนๆไม่รู้หรอกจะโทรไปไม่ถูกนะฮะต้องขอบคุณน้องลิซ่าด้วยนะคะงวดเนี้ยเออพี่ๆจัดเต็มคาราเบลแน่นอนคือน้องเนี่ยไม่ได้คิดอะไรหรอกนะเพราะว่าน้องบอกว่าเลขที่น้องชอบเฉยๆแต่ว่ามาไทยรอบนี้น้องลิซ่าก็สร้างรอยยิ้มแล้วก็ความสุขให้กับแฟนๆได้มากจริงๆค่ะ
แปด เออ หลุดเออ <laughs> ค่ะ ใช่จดแล้วจ้ะอืม อืม ค่ะ
หลังจากนี้จะต้องไปทัวร์คอนเสิร์ตอีกหลายประเทศก็เป็นกำลังใจกับน้องลิซ่าแล้วก็อีกสามสาวด้วยนะของวงแบล็คพิงค์
อืม อืม
ทุกๆคนเลยดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะจ๊ะสาวๆ
ค่ะ เห็นเมื่อคืนก็ไปทานอาหารใช่ไหม
ใช่ค่ะเมื่อคืนมีคนมีภาพแชะภาพมาได้ว่าน้องลิซ่าเนี่ยไปทานข้าวต้มร้านดังมานะคะ
อ้อ ค่ะ อ๋อร้านแถวนี้เนาะ ร้านเรา
ใช่
ๆ อะไรเงี้ยเออ
ให้น้องไปทานอาหารให้แบบอิ่มอร่อยทุกเมนูที่น้องอยากทานเลยเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องใช้พลังงานอีกเยอะ
ค่ะ